ว้าว สวย ตัวนี้เป็น Topsolid นะครับผมเป็น Paramount รุ่น OM BOM 406 รุ่นนี้มันเลิกผลิตไปแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นมือสอง แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้ตรงคอมันจะอ้านิดหน่อย แต่ว่าผมอัดกาวแล้วก็ซ่อมเอง มาใช้ซ่อมมาเป็นปีแล้วแหละตัวนี้ คือเอาไว้เล่นแล้วก็เป็นปีแล้วแหละ เสียงดี เนี่ยเห็นรอยคอตรงนี้ไหม นี่ไงตรงคอ มันจะมีรอยร้าว แต่ว่าผมซ่อมให้เรียบร้อยหมดแล้ว สินค้าตัวนี้ผมรับประกันให้6เดือน ถ้าเอาไปเล่นถ้าเกิดว่าอ้าหรือยังไงเอามาซ่อมฟรีได้เลย แต่จริงๆมันก็ไม่อ้าหรอกเพราะว่าผมเป็นคนซ่อมเอง รับประกันได้ รุ่นนี้มันไม่มีขายแล้วนะครับผมทุกวันนี้เป็น Topsolid ทรง OM ลูกบิดจะเป็นลูกบิดเดิม เป็นโป่งไฟฟ้า แต่ว่าภาคไฟฟ้ามันจะใช้ไม่ได้นะครับ อันเนี้ยมันจะมีแค่ตรงคอกับภาคไฟฟ้าใช้ไม่ได้ ส่วนนอกนั้นใช้ได้หมดเลย เรื่องคุณภาพเสียงดีไหม คุ้มราคาเนี้ยผมกล้าพูดเลย ตัวนี้ผมให้สำหรับคนที่รับได้นะครับผม แต่จริงๆเรื่องคอตรงนี้ตัดไปได้เลย เพราะผมจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้ว 1,800 บาท มีแค่ตัวเดียว แล้วก็มือหนึ่งไม่มีขายแล้ว ไม่มีผลิตแล้ว มันเลิกผลิตไปนานแล้วตัวนี้ หน้าเป็น top เป็น spruce Topsolid แล้วก็ข้างหลังจะเป็นมอฮอกกานี นี่ สวยมากสำหรับคนที่มีงบน้อยๆหากีตาร์ดีๆไว้เล่น ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค มีรับประกันให้ไม่ต้องกลัวว่าคอมันจะอ้า ผมให้สำหรับคนที่มาก่อนได้ก่อนไปเลย อันนี้1,800 บาท เดี๋ยวมาฟังเสียงกันต่อ จริงๆตัวนี้ผมซ่อมเอาไว้เล่นเองเล่นในวงเล่าอ่ะแต่พอดีว่ามันกีตาร์ที่บ้านมันเยอะมันไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรอกตัวนี้ก็เลยเก็บใส่กล่อง แล้วก็ขึ้นสายแบบนี้มาตลอดเลยนะน่าจะเกือบปีแล้วแหละส่วนสายสภาพยังใหม่อยู่เลยตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นน่าจะใช้สาย เป็นสายโอลิมเปีย เคลือบสนิม โอเค ผมให้สำหรับคนที่พร้อม 1,800 บาทนะครับผมให้เฉพาะตัวอย่างเดียวท่านใดพร้อมก่อนก็เอาไปก่อนได้เลยเสียงใช้ได้เลยถือว่าโอเค แล้วอีกอย่างหน้าไม้เป็นหน้าไม้แท้ด้วย แจ๋ว คอเล็กด้วยนะตัวนี้คอเล็กแล้วก็ touching ผมแต่งไว้อยู่ที่ 2.0 ก็ถ้าเกิดว่าจะเอาไปแล้วจะปรับ touching ลงอีกก็ได้ ตัวนี้คุ้มมากเลยสวยมาก มีแค่ตัวเดียวนะครับผมหมดแล้วหมดเลยเพราะว่าของใหม่ไม่มีทำมาแล้วรุ่นนี้ Paramount มันจะเป็นโลโก้เดิมๆของมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนถ้าคนเคยเล่นอยู่ตัวนี้ ถ้าราคามือหนึ่งสมัยนั้นนะมันขายอยู่ที่ 4,800 ตัวนี้ ตอนนี้เอาไปได้เลย 1,800 บาทให้สำหรับคนที่พร้อมนะครับโอเคขอบคุณมากครับ